เรียบร้อย มันรออยู่ข้างนอก โอ้ยไม่ตายได้ยังไง ยิงขนาดนี้ไม่ตาย โอ้โห เหลือเลือดแค่นี้ ยูฮูกลับมาอีกแล้วกับเกม Garena Free Fire วันนี้เราจะมาลง rank กัน แต่ก่อนอื่นอยากหารองเท้าเท่ๆ ใส่ไปลง rank สักหน่อยไหนขอดูดิ เอ๊คู่นี้ดีไหมนะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ สีส้มก็ยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ สีนี้ล่ะเฮ้ย อันนี้ก็เข้าท่านะ แต่ยังไม่โดนใจพี่หมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอแล้วเฮ้ย เฮ้ย ใช่เลยอะ ดี รองเท้าโดนใจมาก Tiger Slipper หุ้ยรองเท้าน้องเสือสุดน่ารัก โดนใจพี่หมา จากกิจกรรมกล่องรองเท้าสไตล์คู่หู สะสมโทเค็นแลกรักคอลเลกชันสุดน่ารักได้ในร้านค้า กิจกรรมมีแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 กันยายนนี้เท่านั้น เรามีรองเท้าใหม่แล้ว เราก็ต้องไปลุยกันเลย มาแล้ว โอ้โหรองเท้าดิโชว์รองเท้า เรามีรองเท้าน้องเสือนะพี่เลือกตั้งนานกว่าจะได้คู่นี้ <laughs> สู้อย่างมีสไตล์ ตายอย่างมีสเต็ป มุ่งหน้าไปยังเขต หลับไว
โอเค
อันกับรองเท้าใหม่ รองเท้าน้องเสือ เรียบร้อย มันรออยู่ข้างนอก โอ้ยไม่ตายได้ยังไง ยิงขนาดนี้ไม่ตาย โอ้โห เหลือเลือดแค่นี้ แล้วมันขึ้นมาได้ยังไงอะ มันต่อไอวอลขึ้นมาเหรอ ต้องรีบหาของแล้วเขาโอ้กดผิดมือชอบลั่น นี่เขาจ้องจะเล่นคุณแต่คุณเล่นเขาก่อน เป็นไง เขาเรียกว่านั่งชิลอยู่ก็โดนดีฮะ จะรออะไรล่ะครับ
Double kill. Triple kill.
Nope. Nope.
โอ้ย โอ้เลือดมันเหลือ 20อ่ะมันไม่ตายอ่ะกิจกรรมใหม่กล่องรองเท้าสไตล์คู่หูกิจกรรมมีแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 กันยายนนี้เท่านั้นห้ามพลาด
Motherfucker.